สวัสดีค่ะ พัทธิกาธนพลิน ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด บริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลจำกัดมหาชน วันนี้เราจะมาเรียนหลักสูตรที่ชื่อว่า เจ็ด ทักษะ Soft Skill สำหรับผู้นำหรือเจ้าของธุรกิจยุคใหม่ โดยมีทั้งหมด แปด บทเรียนด้วยกันค่ะ บทเรียนที่ หนึ่ง ยุคใหม่ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ บทเรียนที่ สอง การสื่อสารกับคนในองค์กร บทเรียนที่ สาม ทักษะที่จะทำให้การทำงานง่ายขึ้น การเจรจาต่อรอง บทเรียนที่ สี่ หลักการคิดเชิงวิพากษ์สำหรับผู้นำ บทเรียนที่ ห้า หลักการแก้ไขปัญหาที่ดี บทเรียนที่ หก การบริหารการจัดการเวลาที่ดี บทเรียนที่ เจ็ด ผู้นำที่ดีคือผู้ฟังที่ดี บทเรียนที่ แปด สรุปบทเรียน มาเข้าสู่บทเรียนแรกกันนะคะ บทเรียนที่ หนึ่ง ความคิดสร้างสรรค์หรือ creativity ต้องบอกว่าความคิดสร้างสรรค์จะพาให้ธุรกิจของเรามีประสิทธิภาพเติบโตอย่างยาวนานได้ค่ะ skill นี้ถือว่าเป็น skill เริ่มต้นที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าคุณไม่ใช่ graphic design หรือครีเอทีฟคุณก็สามารถที่จะมีเรื่องของ creativity ได้ หรือความคิดสร้างสรรค์ได้ค่ะ โดยการฝึกฝนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเอ่อเราอยู่แผนกขายหรือว่าฝ่ายการตลาด เราจะคิดเรื่องของ creativity ความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นเนี่ย มันจะกระทบกับเรื่องของยอดขาย เรื่องของ value ในการเพิ่ม value ให้กับมูลค่าธุรกิจของคุณ เช่น ร้านอาหารจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ร้านอาหารหรือว่าร้านเครื่องดื่มอะค่ะ มีการ create เมนูออกมาใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เป็นช่วงระยะเวลา อันนี้ถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะคะ อันนึงที่จะเห็นได้เยอะมากๆเลยก็คือธุรกิจชา อย่างตอนนี้มันมีมัทฉะใช่ไหมคะ เกิดขึ้นกระแสค่อนข้างแรงมาก เดิมทีก็คือมัทฉะทานกับน้ำเปล่า หรือว่าทานกับนม วันนี้เขาก็เปลี่ยนมาเป็นทานกับน้ำมะพร้าว หรือว่าจะเอามัทฉะไปตีเป็นฟอง แล้วก็คิดชื่อเมนูขึ้นมาเป็นมัทฉะ cloud on coconut อะไรก็ตามแต่ พวกนี้ค่ะ มันเป็นเรื่องของวิธีการคิดสร้างสรรค์ให้กับเมนูอาหาร หรือให้กับธุรกิจของคุณ เพื่อที่จะเพิ่ม value และขายได้ราคาสูงขึ้นค่ะ มันจะทำให้คุณไม่ต้องไปติดกับดักในเรื่องของการแข่งขันเรื่องของราคา จริงๆฝ่ายขายวันนี้มีความคิดสร้างสรรค์เยอะขึ้นมากๆเลยค่ะ รูปแบบการขายไม่ได้เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ไม่ใช่ต้องเดินออกไปเร่ขายอย่างเดียว วันนี้เราจะเห็นว่าทุกคนมีแค่มือถือ สามารถสร้างธุรกิจรายได้เป็นหลักล้านได้ ก็คือจากการไลฟ์ขายของออนไลน์ก็ดี หรือจะเป็นรูปแบบของ Pre-order Booking ก็ได้ค่ะ ฝ่ายขายและฝ่ายการตลาดที่มีความคิดสร้างสรรค์ จะช่วยเพิ่มมูลค่าทางธุรกิจ ช่วยเพิ่มโอกาสในการแข่งขัน หรือรูปแบบการขายได้อยู่ตลอดเวลา ทุกวันนี้แผนกฝ่ายบุคคล เอช อาร์ ของคุณหาพนักงานเข้าสู่บริษัทในรูปแบบไหนคะ ยังเป็นลักษณะของการโพสต์ job ต่างๆ ตามเว็บไซต์หางานอยู่หรือเปล่า หรือยังไปออก job fair อยู่ หรือประกาศเชิญชวนให้คนเข้ามากรอกใบสมัครที่บริษัทคะ ต้องบอกว่าวันนี้ความสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ของแผนกฝ่ายทรัพยากรบุคคล เห็นได้ในหลายบริษัทแล้วค่ะ เขาทำ TikTok ในการหาคน ไม่ใช่ออกมาบอกทงๆนะคะว่าวันนี้บริษัทฉันรับพนักงานบริษัทนี้ แต่เขาเริ่มตั้งแต่สร้าง employee branding ค่ะ สร้างว่าถ้าคุณเข้ามาเป็นพนักงานในบริษัทเรา คุณจะได้รับอะไรบ้าง เพราะว่าวันนี้พนักงานหรือว่าลูกจ้างกำลังมองหาสิ่งที่ตัวเองจะได้รับเมื่อเข้ามาทำงาน TikTok หรือว่า Facebook เป็นอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ที่ทำให้เราได้คน เราก็ได้คนที่ตรงกับงานด้วย อันนี้เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะ เอช อาร์ มีความคิดสร้างสรรค์ในการหาคน ช่วยเรื่องอะไรคะ ทำให้เราได้ lead หรือว่าผู้สมัครเข้ามาเป็นจำนวนมาก โดยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องออกไปอยู่ในงาน job fair ก็ดี หรือว่าโพสต์ job ก็ดีนะคะ ผู้บริหารหลายท่านเชื่อว่าอาจจะมีบางคนที่บอกว่า เอ้ย ฉันไม่เก่งเลขเลย ไม่ได้เก่งที่ต้องมานั่งทำ report Excel หรือดูตัวเลขยอดขายผ่านบน Excel วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีแอปพลิเคชันหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยได้นะคะ Finance กับ ไอ ที ค่ะ อาจจะรวมตัวกันใช้ Power บี ไอ แสดงผล report การขายผ่าน dashboard ผู้บริหารเนี่ยสามารถที่จะแค่เปิด dashboard ออกมาดู Power บี ไอ ออกมาดู แล้วก็เห็นยอดขาย real time ได้เลยค่ะ นั้นแปลว่าความคิดสร้างสรรค์จะทำให้ผู้บริหารลดเวลาในการทำงาน ลดจำนวนคนที่ไม่ต้องมีหนึ่งคนมานั่งทำไฟล์ Excel เพื่อ report ยอดขาย เพราะว่าวันนี้เมื่อเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาให้กับแผนก Finance แล้วก็ ไอ ที เนี่ยเราจะเห็นยอดขายหรือว่ารายได้รายรับรายจ่ายของบริษัทเป็น real time ได้ด้วยค่ะ ผู้บริหารจำเป็นที่ต้องมี creativity หรือความคิดสร้างสรรค์ ยังไม่พอค่ะ ควรจะสร้าง culture ความคิดสร้างสรรค์ให้กับองค์กรและทีมของคุณด้วย เพราะมันจะทำให้คุณเปิดโลกได้เห็นสิ่งใหม่ๆ และที่สำคัญเราต้องกล้าค่ะ กล้าที่จะลองเอาสิ่งใหม่ๆ เข้ามา adapt ใช้ในบริษัทของเรา มันจะทำให้เราเพิ่มขีดจำกัดในการสู้ หรือว่าในการแข่งขันในตลาดทุกวันนี้ค่ะ